ดีค่ะมีเงลาบ้าทีนี้ก็จะเหรอไทยมาไายจองตงสกบโอสาเอาเนาะอเทนดูอัดเยบพวานเมสกาดียจองาจองดูอัดเดย์โอพิวานเมสกาดียอดีเทมาอสงป่าเลยนะคะโอแพทย์เช่นชี้เลยเนาะมาอยู่ระยะเลยเสียมาเชียอว่ามายอโอเสียมาซิไมายอแต่ย้ายมาอย่ยะเลยนะคะอาส่นี้เียมาสูตยามะเลยนะคะเสียมาพัดยามะเนาะสามยติ ภพยามาพิพาเนไม่เฉลยทันทีไม่เฉลยท,ทันท,ทีสุดากะอภิวุฒิเชจมาเพีพพพยญาเนี่ยโจทย์นะโจดไว้พันนะคะดีหามัพันเลยเนาะโจทย์ถามว่าอะไรลองอ่านชา้ชาๆแล้วเล่าให้แม่ฟังหน่อยโจทย์ถามว่าอะไรลองอ่านชา้ชาๆแล้ว เราให้แม่ฟังหน่อยจ้ามีงูกะบามีดาเลอมีกูพ yani ี layers, ่ๆจีนอดภาพญาบาองกูว่ากู้คนลีัมาสกาเนี่ยมาโต้มาเนี่ยที่แทนสกาลีเนี่ยเปียวจีเรียค่ใจตัว่าแทนสกาปูวิจนยอดเยี่ไมที่ไหนนะบอกนะกูว่าอันนี้เนี่ยมีมาสกาโต้นี่มาสมิคัลีคะทนสการมาปีเว็บพี่นมนะคะตัวกูอบบแทยสกากูอ้เยีงปีเต่าเปียวปีเปียวใครนะคะปีเนาะเยี่ยมเลย เก่งมากลูกเยี่ยมเลยเก่งมากลูกแต่มีอายันโตเดียรนะ์ตัวชิโมเนชิจูเบียเมตัวโอแบบเดาเล่าดัดโตลาไบายโซลูชันเลยเนาะชมเชยเมื่อลูกพยายามแม้ยังไม่ถูกต้องชมเชยเมื่อลูกพยายาม แม้ยังไม่ถูกต้องคลีล่นีได้น้นแมนดีบีบแมมาบีแมตูย้ยจูจามูชี่เอาเลยเนาะอาบีแบบโอ้ไปเดียวตู้อมเมย้อนีแมสวยคลยา,ยา,าลาไซด้าจ้าดีเล่าเชนเซมชีเพี่นีแมนนะคะเนเนบาบาเีมาแล้วอพี่มตตีซีชิงวัเวเนาะโอ้ไอดามีลูจีเดีนนยนปหน้าเยศีจงเนียคาลีดิวเลยเนาะโอ,อ้โอเลเวงเงยงเละวะไอลนบบ นเน,น,น,นืเรื่องตนี้ไอพี่รียบอมิลเเนี่ยไดอรยงจ้าหรอเนาะอาจจะมาปียติมบลูซียมาเทนเนี่ยนะคะทำให้เสร็จสา,สาข้อแล้วคว่อยพักนะทำให้เสร็จสมข้อแล้วคว่อยพักนะอย่งนี้ตรงจะเอานเราบีมานาเนะเาะไอเหล่อนี้เปียวยาเยปีลีนนก,าจากล็จ้ารอถ้าทำเสร็จแล้ว จะให้ดูการ์ตูนนะถ้าทำเสร็จแล้วจะให้ดูการ์ตูนนะอย่างนี้เราปีนี้การ์ตูนปีจิิมมนเนาะแม่พ่อภูมิใจที่ลูกยอมแพ้ลูกไม่ยอมลูกไม่ยอมแพ้เพี่ยนเยนะยอมแพ้เพา่าลูกไม่ยอมอแพ้ง่ายๆเลยไม่จะลงเทปยายมเลนะย,ยนะไม่จะยมาเลยนะยสมายีาเยนะอะไรเนเลยนะคะ พ่อแม่ภูมิใจที่ลูกไม่ยอมแพ้ง่ายๆเลยสวยเนี้ยอันมีนะอภิอี่อันแย้มปีดีพีเดียแต่มีค่ะตาเดียเนาะเรื่อยๆเนี่ยชงมาปีวาดาวลยเนาะอ่าแม่ภูมิใจในตัวลูกมากนะแม่ภูมิใจในตัวลูกมากนะสวยเดียดีฮาเดียเลยเนาะไทยลุงอยูเนี่ยตู้ตาจะมีอันเย้เนี่ยเปียวเลยดีสกันลงมาเลยเนาะสามารถมีเงินจานเนี่ย ปาเบวตุดูตาจะมีปาเบตเลื่เลยเนาะตุวดูอเมีแดงจีสกาเรียวอาปีสกาเบียวเลยตัวตาจะมีอยู่เลยเนาะแม่ภูมิใจนายตัวลูกมากนะสวยงามกูคลีปาเบตเลื่เลยเนาะเอามีแดงคาเวพี่ๆตุมาเอามีแดงคาเวพี่ๆไอ้ลุงอยู่อาปีสกาเบียวตีเนี่ยนะคะปีเดอร์ลิเซตตงการพูดคุยกับเพื่อนๆในห้องเรียนการพูดคุยกับ เพื่อนๆายห้องเรียนส่วนนี Bem ้ซาติงแกมมาตุ Det ้งเอยจีมยเนี่เนปโยชูเดสกาลีบ่กเนาะจางลาจางนูลีเดอะไรอยตุ้งเอียจีนี่อาจเนี่ยมาส่วนนี้เนาะเป็นรูมิูสเซสันยีตินแตนเลยบ่กเนาะสวัสดีครับบอเลมิงเรสส่วนนี้สวัสดีค้าบเนาะชื่ออะไรคะชื่ออะไรครับ่เนาะขอโทษนะขอโทษนะดาลีเปโยรุยยาเมย์นะคะขอบคุณนะ ขอบคุณนะติดตามเรางวัลเดีนะกูไปส่ายเดมาเมียแนสวยวิลิโอเนียแมนสวัสดีค่ะแย่ขอโทษแย่ขอบคุณเมียนะคะกูคลิวติมบีนะคะดาวตนี้เลยะอะนมี้แนโยเนียมไนเนาะไปเล่นกันไม้ไปเล่นกันไม้สวยีตากระซาจามันลาบัวเนาะทำการบ้านเสร็จหรือยังครับทำการบ้านเสร็จหรือยังคะ ไอ้นซาร์เราบีพิลาหรือมีล่ะนะคะลิเซลีก็จะาเนาะขอโทษนะ,ะขอช่วยอธิบายโจทย์ข้อนี้หนว่วยได้ไหมครับตัดวดูว่าจะช่วยมีกูนี่จะช่วยว่าเดียตัวดูว่าโจทย์ลูกขอนะคะขอโทษนะขอช่วยอธิบายโจทย์ข้อนี้หนว่วยได้ไหมครับได้ไหมครับมีกูนี่แต่จะางแล้ว กูตัวเงินจริงกูน้ำไม่เลยรู้สิตัวเงินจริงผมีกูเลยนะชิมย่ารูย่าไม่ละงานน้ำไม่เลยรู้เลยเนาะอ่าวันนี้ครูสอนอะไรบ้างครับวันนี้ครูสอนอะไรบ้างคะับเดกๆรู้กูว่าทีนี้จงเปี้ยนตัวอะไจจงมาตัวอุนัดาะเยี่ยมมาตัวอะไรค่ะจางงี้กูบินาลาอะไรตัวเงินจริงกูมีรู้ยายนะคะทีนี้โอ๋ไปเลยโอ๋ทีนี้เสียมาปารีตินตัวอะไรแต่มาไม่ค่อยรู้สิ่งกูอัตยันเนีมาไม่ลา ไล่ดารูบาลูเลยเนาะ,ะข้อนี้คิดยังไงข้อนี้คิดยังไงดีดาาไซน์ด้ย้อลรยะเหรอเรูอัตวิมีนชิ้นเละอะไรไม่มีระยะเลยแลแกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับการบ้านหรือโครงงานแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับการบ้านหรือ โครงงาน,อ,งานอินซาดีนนเน่อเนอเรเน่ปัตเตอร์อัตวีเมีลีเดีมยมยวิจ้าบ่เนาะกูอยากอัวีตะคู่เดียวเวกูว่าโอบา้บัดเดมอัดวีเปเนี่ยกูต้งยังจเน่ออัดวีขอดูเลกูว่ามีอะไรนะคะดิฉะะงานอาจารเนาะข้อนี้ยากจังเพื่อนมีวิธีคิดยังไงบ้างข้อนี้ยากจังเพื่อนมีวิธีคิดยังไงบ้าง ดีสาน์เจ้ามายังแค่ดาวเบสทูเมจี้เป็นรูมเนือเนี่ยด้วยมีเล่อะไรอย่างเนี้ยเนาะพวกเราช่วยกันทำดีไหมพวกเราช่วยกันทำดีไหมงานรูดียอวันเล่าใจยิงกลางเวลาดีฮาริเอะทีมีกูเนี่ยแค่รู้ชี่เนี่ยเนาะงานเตี้ยวเทียมในวุ้ยโซยินเนี่ยงานเนีนเน่ยไว้นเล่าเวลาอ่าอะไรอย่างเงี้ยน,นะคะอตอนเย็นไปเล่นฟ,ฟุตบอลกันไหมไปเตะบ,บอลกันไหมอ่าตอนเย็น ไปเล่นฟุตบอลกันไหมไปเตะบอลกันไหมถ่า,ายเย้าจารีดีบ่เนาะอู้ไป,ลนนปาาลลเลยลย,ลย่านในแจงงไงรู้บอลลตนตากะซาเจมลาบอลลอนตากเกนเจมลาไอหลุมยูโยโลยาแล้นะคะอีสัญญาณลิซเซ่ชาอาจารยเะเราชอบวาดรูปเหมือนกันเลยเราชอบวาดรูปเหมือนกันเลยสวยนงานเลเวทดูเวทแต่ชีโซยาแล้ใจเดวาดรูป แข่งกันดีไหมวาดรูปแข่งกันดีไหมสีญญปัจีเซฟยันเจ้ามาลาอะไรนนเนาะเธอไม่สบายใจเรื่องอะไรเล่าให้เราฟังได้ได้นะเธอไม่สบายใจเรื่องอะไรเล่าให้เราฟังได้นะ กูตืเงียบจริงกูต่ออยันหน,นำาเก่าสุรชิกูอะตัวลมโยมมีเลยยาละยิพื่นวยยาเดง้าอุปยบยาลุยาเดไอเรตะบอเนาะขอโทษนะถ้าเราทำให้ไม่สบายใจขอโทษนะถ้าเราทำให้ไม่สบายใจต้องไบนเนาะตะเกียร์ลูกว่าเส่เ,เมื่อกาแล้มีเด็ดพิทว่าเคเด็ดสุชิงาต้องแบนเดลูกกูตือนเงียจริงกูอุบโยรยานะคะพิทว่าสามีนาลิแจ้งคุณกีกาจาร เราไม่อยากทะเลาะกันอยากเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเราไม่อยากทะ,ทะเลาะกันอยากเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเสียดาแต่ชัว่ววันจะเมื่อจีินีดน่าดเเนาะยันชาด้วยเนาะไอ้หรือมียันชาด้วยขาจใจเนี่งกูว่ายามีชาจริงรู้นี่เนี่ยเบลกังกังเซ็ตแสนตัวจริงเนี่ยสมมติว่าเราไม่อยากทะเลาะกันอยากเป็นเพื่อน ที่ดีต่อกัน,อะ,อ,นอะไรเงี้ยเียวรู้ยาเลยนะคะอ่าปีเด้ออย่าคุยนายเวลาที่ครูกำลังสอนอย่าคุยกันเวลาที่ครูกำลังสอนสว่วนนี้สยามัสติ้งเชงมสกามาเบียบาเนี่ยพูดเบาๆถ้าอยู่ในห้องเรียนพูดเบาๆถ้าอยู่ในห้องเรียน ซาติงแค่มาชี่นี่เลยสุนสกายอูอาเจย์มาโอซูมาพิวยาวันนี้สกายดูดูรีเวตพิวยาเมีรับฟังเพื่อนอย่างเต็มใจไม่ไม่พูดขัดรับฟังรับฟังเพื่อนอย่างเต็มเต็มใจไม่พูดขัดสุดากูตุ่งยินสกายเปพิวยาได้ขาใจเลยเนาะกูตีชาสู้ไส้ปีน้าทเหรอ ชงไดอที่นาท่าช่วยชงที่ตะขาวม,ามันมันนทำเจาเพียบๆๆๆเพียบเพียบีออะไรไอเาพูดขาดลูกคอเลยนะคะจาเพียบบละโอเคนะคะน้าท้าวีดีโอแล้วลาออกมหนะคะดีเสียมาดีดอมมาเอ็ดีดอมาเขาวู่ไอยูทูบม่เมอออ่าพี่ใหม่เลยเนาะเอ่อฟอลโลวเราถ้าปีจะวันนะคะโอเคนะคะสวัสดีค่ะ